เพราะสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญค่ะ โดยเฉพาะโรงแรมที่ต้องบริการดูแลลูกค้าค่ะ การมีสุขภาพที่แข็งแรงไม่เพียงช่วยให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ยังลดความเสี่ยงการเกิดโรคต่อการใช้ชีวิตประจำวัน และก็การทำงานในระยะยาวค่ะ เพราะฉะนั้นการดูแลสุขภาพไม่ใช่เรื่องส่วนตัวค่ะ แต่ยังเป็นเรื่องของการบริการให้กับลูกค้าอีกด้วยค่ะ วันนี้เราจะพาไปดูกันว่าการตรวจสุขภาพมีอะไรบ้าง และแต่ละการตรวจสุขภาพมีความสำคัญอย่างไร เพื่อให้พนักงานทุกคนได้รับการดูแลที่เหมาะสม สามารถป้องกันโรคได้ตั้งแต่ระยะแรก และเสริมสร้างสุขภาพที่ดีพร้อมสำหรับการทำงานในทุกๆวันค่ะ เริ่มต้นกันที่จุดประชาสัมพันธ์ข้อมูลการบริการของโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ค่ะ บริเวณนี้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสิทธิการรักษา การเปิดประวัติผู้ป่วยใหม่ เพื่อให้ทุกคนสามารถเข้าถึงการบริการทางการแพทย์ได้สะดวกมากขึ้นค่ะ ต่อไปเป็นการวัดความดันโลหิต เป็นการตรวจพื้นฐานที่สำคัญมาก เพราะภาวะความดันโลหิตสูงเป็นสาเหตุของโรคร้ายแรง เช่น โรคหัวใจและโรคหลอดเลือด อีกหนึ่งการตรวจที่สำคัญคือการตรวจน้ำตาลปลายนิ้ว ซึ่งช่วยคัดกรองภาวะน้ำตาลในเลือดสูง ที่อาจนำไปสู่โรคเบาหวาน โรคนี้เป็นภัยเงียบที่ไม่อาจมีอาการในระยะแรก แต่สามารถส่งผลต่ออวัยวะต่างๆในร่างกายได้ ทั้งบริเวณนี้ยังมีการตรวจไวรัสตับอักเสบ บี และ ซี ด้วยค่ะ ซึ่งเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับการติดเชื้อไวรัสในตับ อาจนำไปสู่ภาวะตับอักเสบเรื้อรัง ตับแข็ง หรือมะเร็งตับ หากตรวจพบเร็ว สามารถเข้ารับการรักษาได้ทันที และป้องกันการแพร่เชื้อได้เลยค่ะ ต่อไปคือการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก ซึ่งเป็นโรคที่พบบ่อยในผู้หญิง และมักไม่มีอาการในระยะแรกการตรวจนี้จะช่วยให้สามารถค้นหาเซลล์ที่ผิดปกติ ก่อนที่จะกลายเป็นมะเร็ง หากตรวจพบเร็วก็สามารถเข้ารักษาได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ สุดท้ายนี้คือจุดตรวจดัชนีมวลกายหรือ บี เอ็ม ไอ การตรวจนี้ช่วยให้เรารู้ว่าร่างกายของเราอยู่ในเกณฑ์ปกติ น้ำหนักเกิน หรือมีภาวะผอมเกินไป ซึ่งเกี่ยวข้องกับสุขภาพโดยรวมของเรา หากค่า บี เอ็ม ไอ สูงเกินไป อาจเสี่ยงต่อโรคต่างๆ ดังนั้นการตรวจ บี เอ็ม ไอ จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการดูแลสุขภาพค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของการตรวจสุขภาพที่สำคัญสำหรับพนักงานโรงแรม เพราะสุขภาพที่ดีจะช่วยให้เราทำงานได้อย่างเต็มที่ และดูแลลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากมีโอกาสอย่าลืมตรวจสุขภาพประจำปีเพื่อป้องกันโรคและดูแลตัวเองให้แข็งแรงนะคะ